ตอนนี้เธออยู่หน้าร้านฉันไหม
สวัสดีครับ ก็มาดูวิธีการนะครับ ซ่อม Face ID นะครับ ในส่วนของ iPhone 11 นะครับ
เธอเห็นป้ายฉันไหมที่ฉันทำมาใหม่สีชมพู
หลายคนก็ถามมานะฮะ
ที่ฉันทำมาใหม่รับซื้อรับฝากรับอะไร
Face ID นะครับ เป็นตัวจางนะครับ
หน้าร้านฉันที่ฉันทำ ถ้าเธอไม่ฟังฉันเธอไม่ต้องโทรหาฉันนะแค่นี้
280180แบบนี้นะฮะเป็นตัวจางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขก่อนนะครับ ก่อนที่จะแกะเครื่องนะครับ ดูนะครับ เสียบตูดชาร์จเข้าไปนะฮะ เสียบตูดชาร์จเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อนะครับ ใส่รหัสให้เรียบร้อย3 U2 รอสักครู่นะครับ รอตัวโปรแกรมนะครับทำการ install นะครับ เข้าไปนิดนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาที่คำว่า Tool นะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับตรงนี้ ด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างจะเห็นคำว่า Face ID นะครับ ตรงลูกศรนะฮะ กดที่ Face ID นะครับ โอเคนะครับ เขาให้เรากดนะครับ กดปุ่ม power นะครับ ตึกๆ2ทีนะครับ3ทีนะครับ มันจะแสดงสถานะนะครับ จะแสดงสถานะ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ To Dev Camera Not นะครับ Enable นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ ต้องให้ขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเค มาเริ่มกันครับ มาปิดเครื่องเลย นำเสนอด้วยตัวโปรแกรม JC นะครับ วันนี้ iPhone 11 นะครับ แพรนะครับ Face ID จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค ฮะ โอเค เป็น
หนูก็ติดไฟแนนซ์เหมือนกันนะพี่ หนูก็ติดไฟแนนซ์เหมือนกันรถอะ ปลดได้ปะ
<laughs> รถนี่ปลดยากอยู่
เอาเหรอ หนูก็ไม่รู้หนูก็เห็นบอกว่าปลดได้หนูก็มาถามว่าปลดได้ไหม รถก็ติดเหมือนกัน
ถ้ารถนี่ยากแล้ว
ไม่ได้เหรอโอ้ เราก็นึกว่าทำได้ทุกอย่าง
ไป
แค่แจ้งมาเฉย ว่าเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นอย่างจ้าแจ้งมาไว้ซื้อเด้อจ้า ขอบคุณจ้า
ครับ สล็อตนะครับ สล็อตตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีก็ รีบซื้อ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น แล้วก็หลอกมาขายให้เราอีกทีนึง ก็ เมนูทำลักษณะเดียวกันนะครับ V1S V1S Pro เมนูเดียวกันนะครับ มาดูงานไขก่อน ก็
เทปทอง เทปกันความร้อน
เทียบกันความร้อน
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ ครับครับครับ
โอเคนะครับ เราอันนี้ออกมาก่อนแล้วเปิดเครื่องนะครับ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราประกอบเครื่องไว้เหมือนเดิมนะครับ เปิดประกอบแล้วเปิดเครื่องไว้เหมือนเดิม
500ค่ะ
โอเคนะครับนำตัวนะครับแพร Face ID นะครับแพรเส้นเล็กนะครับใส่เข้าไปกับตัวเครื่องนะครับแบบนี้ โอเค จากนั้นต่อสายนะครับเข้ากับตัวเครื่อง
ไม่ได้แกะตรงลำโพงนะแกะแค่ตรง
สอนแบบละเอียดเลยนะครับ
ไม่ได้แกะ
280 180
ไม่แกะ แกะแค่ข้างบน ใช่
ไปเชื่อมต่อ280180โอเคนะครับ
ไม่แกะลำโพงนะ
เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับ กดคำสั่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่ง จากนั้นกด save นะครับ save ไปที่ cloud นะครับ
ไม่ได้แกะค่ะ แกะแค่ข้างบน
Backup มันบอก backup success อีกที่หนึ่งนะครับเอาไว้2ที่แล้วกันกันพลาด
ฮัลโหลค่ะ จะถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ พี่ค่ะยังไงเดี๋ยวบอกพี่ตั้ม
โอเคนะครับ backup เสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากนั้นให้เรา backup เสร็จปั๊บนะครับมาที่นี่เหมือนกันนะครับในนั้นก็เหมือนกัน
ไม่รู้พี่ ตั้ม
activate นะครับ
ตามโทรหาเฮียนะ
โอเคจากนั้นกด activate ไปเลยครับ ใครโทรมา
เฮีย
ไม่อยาก
บอกว่าแอร์สามจะไม่ค่อยติด
3
เออ ยัง
สอบถาม iPad mini ครับพี่มันทำไหม
มินิปลดไม่ได้พี่
iPad mini 4กดไม่ได้เหรอ
อืม
แล้วทำไงได้อะพี่
อืม ต้องคืนไปก่อนพี่คืนเจ้าของเขาไปก่อน
ฮะ อะไรนะ
คืนเจ้าของเขาไปก่อนพี่เดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์เปิดค่อยมาปลด
แล้ว
ช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์มันปิดอยู่พี่
โอเคนะครับจากนั้นเราออกก่อนนะครับ
แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายไหม
ยังพี่ยังเพราะว่าจอก็ยังไม่ได้ไปลอก
อ๋อ
ตันตันเอาเครื่องให้พี่เขาหน่อยอยู่ข้างหลังครับผม เดี๋ยวให้น้องหยิบขึ้น
ก็นำสายแพรนะครับ
ครับผม ครับพี่
อันนี้เป็นสายแพร
เซิร์ฟเวอร์มันปิดพี่โชว์
Face ID นะครับ
อะไรปิดนะ
สามารถสั่งได้นะครับ
เซิร์ฟเวอร์ปิดอยู่
อ๋อเซิร์ฟเวอร์มันปิดอยู่
อยู่แก้ปีใหม่เนาะ
เอา เล็กกระจิ๋วเดียว
มีเบอร์อยู่
แบบนี้นะฮะ11นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายแพร เวลาใส่นะครับ
ได้นี่
โอเคนะครับ จากนั้นจะกดเขียนนะครับ ดูที่คลาวก่อนนี่ โอเคนะครับ backup เมื่อกี้นะครับ ชัดเจน โอเค โอเคเรียบร้อยก่อนจะ ทำการไปประกอบใส่เครื่องก็ให้ใส่ดูก่อนว่า มันทำงานหรือเปล่านะครับ
มีเคสต่อ เติม iPad ตัวนี้ มันมีเคส
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ครับผม
ก็เช็คตัวนี้นะครับ 280 180 ครับ เช็คก่อน มาหรือเปล่า มาแล้วนะครับ Face ID มาแล้วนะครับ โอเค ชัดเจนนะครับ จบงานแล้วก็เดี๋ยว เอามาใส่ที่ตัวเครื่อง เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดเครื่องไปก่อน แกะออกจัดระเบียบให้ดีๆก่อนนะครับ
ถ้าปิดแล้วจะสแกนนิ้วไม่ได้ มี มีงานธรรมดา ประมาณ800แล้วก็มีงานแท้ประมาณ1,000ค่ะ
ชัดเจน
อันนี้แค่จอค่ะ ใช่ อันนั้นประมาณ250ค่ะ อันนี้ต้องแนะนำให้เอาเครื่องมาเช็คก่อนค่ะ ถ้าเป็นที่แท้ชาร์จเสียอยู่500
เสร็จแล้วเรียบร้อย ประกอบเทส
ต้อง ต้องเอาเข้ามาเช็คนะคะ อยู่ตึกคอมพิวเซ็นเตอร์ชั้น1ค่ะล็อก A5 ใช่ใช่ ใช่ค่ะพี่ ถ้าพี่มาถึงเสือป่าค่ะพี่เอาธนาคารกสิกรสาขาเสือป่าเป็นหลักก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวเดินไปรับหน้าธนาคาร
เดี๋ยวประกบลงไป เดี๋ยวทำความสะอาดกล้อง
ใช่
นี่พลาสเตอร์บัตร
ใช่ใช่
หยิบพลาสเตอร์บัตรให้หน่อยได้ไหม นะ
ใช่ต้องเดินมาทางสี่แยกไฟแดงเสือป่าค่ะพี่ให้พี่มาถึงหน้ากสิกรก่อนก็ได้ ใช่
เช็ดทำความสะอาดก่อน
กล้องหน้าหรือกล้องหลังคะ เสียบธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วก็จะไฟมันไปข้างหน้าข้างหลัง
เจอทั้งสองเหรอ
มัน
1,500สองเลย
ไม่น่าเสียหน้าหลังน่าจะนะ
ทั้งสองประมาณ1,500ค่ะพี่ ได้ พี่เข้ามาวันไหนคะ อ๋อได้ค่ะแนะนำให้เข้ามาก่อน6 โมงเย็นนะคะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าได้ไหม
อืม ใช่ค่ะอยู่ที่อาการ
Face ID 2801 อ่ะลองดูนะครับ
ได้ค่ะแล้วถ้ามาถึงท่านหน้าธนาคารโทรมาอีกทีก็ได้
จ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับผม